สวัสดีครับ
อ่าวันนี้ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีฮะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้
เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างเสียงดังพี่สีกรี๊ดดังมาก
อ๋อ
เออ
คือก่อนพี่พี่เขาจะถามเราเราถามเขาก่อนเลย
เราถามก่อนเออ
เราถามก่อน ครับผม
เป็นไงบ้างคะกับ photobook ของเราทั้งคู่ในวันนี้
ตื่นเต้นมากๆเลยฮะ ก็ดีใจครับดีใจฮะที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง แบบว่าเป็นแบบว่างานที่เป็นแบบว่าของทางช่องเองอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่ากับน้องเองเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบ เราแบบสนิทสนมคุ้นชินกันอยู่แล้วแล้วได้ร่วมงานกันอีกครั้งเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ แบบ มันต้องสนุกแน่นอนฮะ
แล้วตอนทำงานสนุกไหม
สนุกครับ
อืม
สนุกไหมพี่
สนุกค่ะสนุก
อ่ะเล่าหน่อยสิพี่มันสนุกขนาดไหน
คือด้วยความที่ว่า คือมองมองตาก็รู้ใจ
เออ
อ่าเราก็เลยเหมือน <laughs> พอทำงานทุกอย่างมันค่อนข้าง flow ค่ะ แล้วก็ราบรื่น
ครับ
แล้วก็สนุกสนาน แต่ละฉากก็ เปลี่ยนไปตาม mood and tone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่พี่ชอบฉากไหน
จริงชอบทุกฉากเลยค่ะ แต่ถ้าชอบที่สุด เออตั้งแต่สัมที่ผ่านมาทุกอันนะคะหนูตอบหนูชอบ เอ่อฉากนี้ที่สุดเพราะหนูรู้สึกว่า
อ่า
สนุกสนานสะดวกสบายแต่ว่าพอเริ่มถูกถามบ่อยๆเข้าเริ่มรู้สึกอยากเปลี่ยนแล้ว <laughs> ว่า ว่าจริงๆหนูว่า mood นี้ก็น่ารักค่ะ เป็นเหมือนแบบอยู่ในบ้านมีความ homey homey cozy นิดนึง
แต่มูดนี้มันก็ ดูนี่อยู่นะลูกมันคล้ายๆอยู่นะคะ
ดูยังไงครับ
คล้ายอะไรคะ
คล้ายๆเลยเหรอฮะ
อ่ะพี่ก้าวล่ะคะพี่ก้าวชอบไหน
ผมจริงๆชอบแต่ละเซตเนี่ยแต่ละลุคผมชอบมันชอบหมดเลยฮะแต่ให้ผมเลือก สักเซตหนึ่งผมชอบนี่ครับ
อืมใจตรงกันอีกละ
เพราะว่าผมได้เห็นน้องแต่งตัวน่ารักดี
อื
อืม
ใช่ก็อยากให้ไปเห็นแบบว่าลุคเต็มในในเล่มว่ามันน้องแต่งตัวแบบไหน
ม
แล้วก็ feeling อย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นแบบว่า homey หน่อยๆมีความละมุน หวานๆแล้วก็แบบทนุถนอมอะไรเงี้ยกันและกันอะไร
แล้วก็เป็นเซตที่เราถ่ายในห้องแอร์ค่ะ
เฮ้ยนี่ป่ะเสื้อตาข่ายอะ
ใช่ใช่หนูกำลังจะพูดแต่หนูไม่รู้ว่าหนูพูดดีไหม
เพิ่งเห็น
เสื้อตาข่ายนี้ใช่ไหมที่บอกว่าเซ็กซี่
เพิ่งสังเกต
ใช่
ใช่ค่ะ
ก้มไม่ได้อะฮะ
ก็ไม่ได้
ตอนถ่ายคือเขาบีบเรายังไงอะ
บีบยังไงเหรอครับก็
เขาบอกว่า feel แบบอยากได้แบบไหนอะไรยังไงอะ
จริงๆพี่ๆเขาปล่อยให้เราไหลไปตามบรรยากาศเลยแล้วก็แบบว่าเราอยากถ่ายทอดแบบไหนก็จะมีแบบว่าแล้วเขาก็จะแบบว่าอ่ะพอแบบอันนี้มันซ้ำละอันนี้มันแบบอยากเห็นอีกมุมนึงเขาก็จะไกด์แบบค่อยๆไกด์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็เป็นตัวตนของเราทั้งสองที่แบบเวลาเล่นกันอยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยก็พยายามถ่ายทอดออกมา
แล้วคอนเซปต์ของเรา Love No Limit เป็นยังไงคะ
เป็นยังไงฮะ
เป็นยังไง
ก็เป็นความรักที่ไม่มีขีดจำกัด คือจริงๆคอนเซปต์มันคือ there is no limit in life ค่ะก็คือเหมือนกับว่าเอ่อในชีวิตเรามันไม่มีขีดจำกัดอะไรเลย
ครับ
เพราะว่าพี่มองว่าเราถ้าตั้งใจจะทำอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างอ่ะไม่มีคำว่าขีดจำกัดค่ะ ถ้าเราแบบรักในสิ่งไหนอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างคือเราเต็มที่หมด แล้วก็ภาพ photobook เนี้ยก็จะได้เห็นความสนุกสนานความซุกซนความน่ารักของเราสองคนครับ
ครับ
พี่เก้า
ก็คล้ายๆกับน้องเลยฮะก็อย่างที่บอกเลยครับว่ามันเป็นความสนุกสนานความซุกซนหรือแบบอะไรอะไรหลายๆอย่างที่เราอยู่ด้วยกันแล้วมันไร้ขีดจำกัดมากๆไม่ว่าจะเป็นความหวานความละมุนการทะนุถนอมซึ่งกันและกันหรือแบบว่ามิตรภาพอะไรหลายๆอย่างมันแบบว่ามัน no limit จริงๆมันไร้ขีดจำกัดแล้วเวลาเรามาเจอกันเนี่ยเราเต็มที่กับทุกทุกอย่างทุกการงานทุกอย่างจริงๆครับ
ตอนถ่ายเขินกันบ้างไหมคะ
เขินครับ เจอกับน้องกี่ทีกี่ทีก็ต้องยอมรับเลยว่าเขินจริงๆเพราะว่าแบบว่าก็มันก็ใกล้กันมากแหละฮะ
เอาสนิทกันขนาดนี้ยังเขินกันอยู่อีกเหรอคะ
ครับ ก็มีบ้าง
อ่ะแล้วพี่พีเขินไหมคะ
ก็เขินนะคะแบบเขินอยู่นะด้วย mood and tone ใดๆอะไรก็แล้วแต่อะค่ะอืม
ครับ
แล้วคนคนที่ซื้อไปเขาจะเขินแค่ไหน
ก็
ต้องต้อง
ต้องซื้อก่อนครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังด้วย
ต้อง pre ใช
มั่นมีช็อตไหนเขินบ้างอะคะอะไรเขินสุด
อืม
จริงๆ กอดกันอยู่ริมสระก็เขินอยู่นะ
จริงเหรอนึกภาพไม่ออกเลยอ่ะพี่ก้าวมันจะเขินยังไงนะ
ก็ต้องซื้อแหละฮะแล้วก็แบบ
ไม่แบบว่าเออตอนนี้เราแบบอาจจะต้อง
ไปนั่งดู
spoil นิดนึงว่าเอออารมณ์เขินมันเขินยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ลองนึกภาพว่าแบบว่าผมกับน้องกอดกันอยู่แบบริมสระอะไรแบบเนี้ย
มันไม่ต้องนึกไงเพราะเรามีแบบเออเรามีการสาธิตได้
ใช่ พี่ลอง
ถ้าเราสาธิตเราต้อง pre-order
เออไปไป
ครับ
อ่ะ
นั่นแหละครับมาเล่าให้ฟังด้วยครับ
อ่า
ถ้าได้เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อื มแต่จริงๆก็เออเราเล่นละครด้วยกันก็แบบมีแบบยังเขินอยู่เหรอคะแบบแบบกอดแบบเนี้ย
อืม
มันก็
ไม่รู้อะไรไม่รู้
มันก็เป็น inner ที่เราแบบว่ามันก็ต้องใช้ inner จริงแหละครับอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก้าวเขินอยู่นะตอนเนี้ย
ไม่มีฮะ
อ๋อโอเคไม่ได้เขินเลย
ปกติสุดๆครับ
และและและอย่างในสระน้ำนะคะในสระน้ำ
อันไหนสระน้ำ
นี่ไงคะ
ไม่มีน้ำอยู่นี่
เซตนี้เซตนี้เซตนี้
นี่นี่ไงนี่
แต่จมูก
น้ำแต่จมูก
อ๋อสระน้ำเหรอ ก็สนุกดีครับก็เล่นกันแบบ
สนุกสนานค่ะใช่
สนุกสนานครับ ผีเล่าบ้างผี
เฮ้ยเราคนจริงเมื่อกี้เราบอกว่าเขินเราต้องได้
ครับ
ก็เป็นเซตที่แบบ น่ารักเป็นอีกมูดหนึ่งค่ะ ก็พี่เก้าก็คือลงน้ำอะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็ลงน้ำแล้วก็เลยแบบ
ก้าวลงตลอดครับ ครั้งหน้าอยากเห็นพีพีลงบ้าง
เฮ้
เออ
ย อะไรนะคะ
ใช่
ลงคู่ลงคู่
ก็อย่างที่บอกว่า Photobook เก้า-พีพี Love No Limit อันนี้เป็นรุ่นที่หนึ่ง
อ่า
ถ้าสมมติว่ารุ่นนี้ไปได้สวยและราบรื่นสุดๆ
เออ
แบบ no limit คือสั่งแบบ
ครับ
no limit <laughs> รุ่นสองก็จะตามมา
แปลว่าถ้ามีรุ่นสองพี่จะได้เห็นลงน้ำทั้งคู่อย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
วิ
ก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นเพราะว่าอย่าง Photobook รุ่นหนึ่งเนี้ยค่ะ ก็มาจากแรงแรง support จากแฟนๆแล้วก็แบบ
ครับจริงครับ
เอ่อแบบเหมือนคุณดิวก็คือจัดให้แฟนๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เห็นว่าเมื่อ เมื่อกี้ตอนที่พูดในก่อนเข้ามาสัมภาษณ์เห็นว่ามีห่วงพีพีด้วยที่แบบไอ้ชุด
เป็นห่วงแหละครับเพราะว่าอย่างที่เห็นหลายๆลุคเนี่ย
แอบเซ็ก
พอน้องโตขึ้นน้องก็แบบว่าเริ่มแบบ มีแบบ นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็แบบว่าเราอยู่กับน้องมาตั้งแต่แบบว่าน้องแบบ เริ่มเริ่มเริ่มโตอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบแอบเป็นห่วงนิดนึง
เอาเป็นห่วง
ห่วงหรือห่วง
ทั้งคู่แหละครับ
เออ
เราจริงๆเรามีช่วย save น้องตรงไหนไหมคะ
ก็ จริงๆน้องก็ save ตัวเองอยู่แล้วนะแบบว่าการแต่งตัวอะไร
แต่พี่เก้า save เยอะอยู่นะคะหมายถึงว่าเวลาถ่ายเวลานั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีแบบ นิดๆหน่อยๆเขาก็จะบอกอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าปิดหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ช่วยกันครับช่วยเราช่วยกันอยู่แล้วครับ
พี่พี รู้สึกยังไงที่พี่เขาบอกว่าเราโตขึ้นแล้วก็แอบจะแบบเออเป็นสาวมีแอบเซ็กซี่เล็ก
ก็ก็ตามวัยค่ะแบบว่า
ฝาก
<laughs> ก็หมายถึงว่าให้อะไรอะ หมายถึงว่าเราก็หมายถึงว่าแบบทุกคนก็ต้องแบบมีการเติบโตก็ค่อยๆค่อยๆอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่หนูก็รู้สึกว่าหนูก็ยังเป็นเด็กอยู่อะเอายังไงอะ
อย่างนี้ ครับ
<laughs>
อย่าหัวเราะเนาะ
อะไร
ไม่แต่ว่า limit ของพี่เก้าที่แบบว่า เอ้ย เออห่วงว่าแบบน้องควรอยู่ได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยมีไหมคะว่าแบบเอ้ยพี่ว่าแค่นี้พอหรือว่า
ประมาณนี้กำลังน่ารักเลยครับกำลังน่ารักเลย
หมายถึงว่ามากกว่านี้ก็
ไม้เรียวครับ
โอ้
ไม่แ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 ม่ฝากมาดูแล
อ๋อ
เดซี่เดโซเขาฝากมาดูแล
โอ้โหขอบคุณค่ะ
ใช่
อ้างแม่เลย
คุณคุณจะกล้าตีลงเหรอคะ
ถือไว้เฉยๆแหละครับเดี๋ยวถึงเวลาผมก็โดน
อ๋อ
โดนเอง
อ๋อเพราะว่าตาข่ายเหรอ
อ่ะแล้วพี่พีห่วงไหม พี่เขาก็เออไม่ธรรมดานะเออ
ก็เขาดูแลตัวเองได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า
ก็ห่วงแหละค่ะห่วงแหละเขาเรียกว่าเอ่อของบางอย่างคือเราไม่จำเป็นต้องโชว์โชว์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า
ครับ
มีดีก็เก็บไว้อะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ให้คนอื่นเห็นบ้างเล็กๆน้อยๆพอ
เดี๋ยวนะโดยปกติเขาบอกว่ามีดีต้องโชว์นะไม่ใช่มีดีต้องเก็บไว้
ก็โชว์เล็กๆน้อยๆ
อ๋อ
ครับ
พออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เขามีแบบถามไหมว่าเอ้ย อันนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมี limit ไหมของเรา
หนูเหรอคะ ก็ ก็อาจจะถามคุยปรึกษาพี่ก้าวแต่หนูก็เชื่อเชื่อใจพี่ก้าวอยู่แล้วว่าเขาจะรู้ว่าแบบมากน้อยแค่ไหนประมาณไหนอะไรเงี้ยเขา save ตัวเขาดีอยู่แล้ว
อ่ะ
อืม
งั้นให้ฝากว่าจะพีได้
Pre-order ยังไงมีอะไรบ้าง
ไงอะไรยังไง
ก็ตอนนี้เราเปิดจองให้จองมาแล้วประมาณสี่วันนะครับก็ สามารถจองได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบเก้าสิงหาคมสิ้นสุดเวลาสี่ทุ่มนะครับก็อยากให้ทุกคนมาจับจองกันเยอะๆนะครับฝาก photobook ครั้งแรกของ เก้า-พีพี ไว้ด้วย Benefit ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นแบบว่าร่วมลุ้นรับสิทธิ์สามารถเข้าไปรับ fansign ได้สามร้อยที่นั่งแล้วก็ Benefit ที่จะได้รับก็คือเราจะสุ่มกันไปแต่ละสัปดาห์ที่เปิดจองนะครับอย่างสัปดาห์นี้เนี่ย เราเราโฟกัสมาเลยว่าเป็น voicemail แล้วอีก สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยเราก็จะสุ่มกันว่าจะได้เป็นถ่ายรูปสองต่อหนึ่งโพลารอยด์ครับ ฝากด้วยครับ
อืม อืม
สามารถจับจอง pre-order ได้ที่ Thai Ticket Major ค่ะ
อ่าอ่ะไปเที่ยวเกาหลีมา
อืม
เป็นไงบ้างคะ
สนุกมาก
สนุกมากครับ
อืม สนุกมากค่ะรู้สึกว่า อบอุ่นสนุกสนานคือรอบเนี้ยน่ะไม่นอกจากหนูไปกับพี่ก้าวแล้วก็คือไปกับพี่ๆแฟนคลับด้วยค่ะแล้วรู้สึกว่า
กิจกรรมเยอะมาก
ใช่แล้วก็สถานที่แต่ละสถานที่ที่ไปรู้สึกว่าแบบ หนูรู้สึกว่าทริปนี้มันมันสนุกมากอะ
มันพิเศษยังไงบ้างอะพี่พีนอกจากความสนุก
หลายอย่างมากเลยครับก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้ไปเที่ยวเกาหลี
อ่า
ได้ไปเกาหลีนะฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปเกาหลีกับน้องแล้วก็ไปกับพี่ๆน้องๆแฟนคลับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย
พิเศษที่มีพีพีไปด้วย
ก็จริงครับจริงเพราะว่าได้ไปทำกิจกรรมแบบเยอะมากๆด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแบบใส่ชุดฮันโบก
อ่า
ของผู้หญิงเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮันบกไหมอะ
ฮันโบกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ฮันบกเหมือนกันใช่
น่ารักมากๆเพิ่งเคยได้ใส่ฮะแต่ใส่ผิดฤดูไปนิดนึง
ร้อน ร้อน
แต่ก็ไม่ร้อนนะอากาศบ้านเขาดีมากๆฮะ ใช่แล้วก็แบบว่าได้ไปเที่ยวเดินเล่นดูแบบชมเมืองชมแบบงานศิลป์อะไรแบบหลายๆอย่างแบบรู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้ไปเที่ยวในครั้งนี้
จะมีไปเที่ยวด้วยกันอีกไหมคะ มีมีทริปอะไรเร็วๆนี้อีกไหม
เฮ้ยเหมือนจะมีอยู่นะ
เนาะ
ใช่ใช่ เพิ่งนึกได้ไงเพิ่งนึกได้ใช่
อ๋อ
ไปคะไปเราไปเกาหลีครั้งแรกของทั้งคู่เลยที่แบบว่าไปด้วยกันมันได้เห็นอะไรใหม่ๆบ้างไหม
เห็นอะไรใหม่ๆบ้างไหม
หมายถึงว่าความช่วยเหลืออุปสรรคในการเดินทางหรืออะไรอย่างนี้
ต้องขอเล่าก่อนว่า
แบบว่า
ผมกับน้องเนี่ยได้มีโอกาสแบบไปต่างประเทศด้วยกันบ่อยมากๆแล้วซึ่งแบบว่าแต่ละทริปเนี่ยเราแบบ เราก็จะได้เห็นแบบน้ำใจซึ่งกันและกันแล้วแบบว่าเราคอยช่วยเหลือกันตลอดตั้งแต่แบบตอนเราไปถ่ายละครเนาะตั้งแต่ตอนที่ไปสวิต
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปเมืองคานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราแบบดูแลซึ่งกันและกันดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ ครั้งนี้มันก็ มันก็คงเป็นแบบกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วที่เราได้แบบไปเที่ยวต่างประเทศต่างแดนด้วยกันแล้วเราก็ดูแลซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยดูแลเพื่อนร่วมทางอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าเป็น safe zone ให้กันและกันนั่นแหละใช่ไหม
อย่างนั้นก็ได้ครับต้องถามน้องด้วยว่าใช่หรือเปล่าว่าพี่
อ่าไม่ใช่
safe zone safe
ใช่หรือเปล่า
พี่ก้าวเป็น safe zone สำหรับพีพีไหม
zone
ขอบคุณครับ
safe zone ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นการไปเที่ยวด้วยกันที่เราไม่รู้สึกว่าเราต้องเซตอะไรหรือเตรียมอะไรเลยคือคือเหมือนแบบมันสบายแล้วก็ชิลมากๆอะค่ะแล้วก็สนุกมีความสุข
อืม
แบบอากาศร้อนก็ทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เพราะเราร้อนกว่า
<laughs> หมายถึงว่าแบบบางทีอากาศมันร้อนบางทีก็จะแบบอาจจะหงุดหงิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยอากาศแต่ว่าการไปครั้งนี้รู้สึกว่าโอเคแบบมีความสุข happy
อ่า
อ๋อมันก็ราบรื่นมีความสุข
นึกว่าจะหงุดหงิดใส่พี่
ไม่ได้
โอเค
ครับ
โอเคนะคะ
จะร่วมงานกันมากี่ปีอะ
โห
อ่ะตอบให้ถูกกันนะ
ล่าสุดเพิ่งครบ ครบเข้า
ครบอะไรคะครบอะไรครบอะไรคะ
พี่ก้าวนานเฮ้ยนานนานนิดนึง
ครบ ครบ ครบครับครบรอบแบบว่าตัวละครสลุดกับชีวันไงก็แสดงว่าตอนนี้เข้าปีที่
เอาละเป็นเป็นการเป็นการ
ครับผมไม่นานครับไม่นานไม่นานสองสามปีเอง
ตอบกว้างๆไงตอบกว้างดี
ใช่
ไม่นาน
ครับ
เออ น้องเปลี่ยนไปแค่ไหนนะ
ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าโตขึ้น
อืม
แต่ความน่ารักนี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ no limit จริง
โอ้
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะน่ารักโนมินิโนมิหรืออะไร หรืออะไร
ๆหลายๆอย่างเลยฮะ
เอาให้ดี อ๋อ
น้องก็เปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆแบบว่าเปลี่ยนไป
ในทางที่ดีไหม
ทางที่ดีครับทางที่ดี
อ๋อ
ใช่แบบน่ารักเพิ่มมากขึ้นแล้วก็แบบว่าการทำงานจากเก่งอยู่แล้วเนี่ยขยันอยู่แล้วตั้งแต่วันเจอวันแรกๆก็ตอนนี้ก็แบบเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้ขอบคุณค่ะพี่ก้าวก็เช่นกันค่ะยิ่งทำงานด้วยก็ยิ่งสนุกแล้วก็เห็นถึงทุกการพัฒนาตัวเองเสมอ
ครับผม ครับ
แล้วก็แบบการสื่อสารหรือการพูดอะไรก็แล้วแต่คือแบบโฟลว์มากคล่องมากอืม
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
พี่เขาแอบขำพีพีอ่ะ
อะ ไม่แล้วหนูเห็นมี่ใช่ปะแบบ
เหมือนจะพูดอะไรอยู่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสลับกันอ่ะ
เอาละเมื่อกี้ เมื่อ
อ่า
ไม่
กี้เหมือนจะถามอะไรแล้วก็แบบ
เหมือนแบบว่าไปออกเหมือนแบบพีพีไปออกไปสัมภาษณ์มาแล้วบอกว่าพี่ก้าวเป็นเหมือนตัว safe
อ๋อตู้เซฟ
เออ
รู้สึก
safe
อ๋อตู้เซฟ
เออ safe แบบพื้นที่ปลอดภัยอะไรอย่างนี้
ขอบคุณ
อ๋อ
เออแต่พี่หาที่ลงไม่ได้ไง
อ่า
อ๋อ
จบไม่ได้
จบสวย
พี่พี่หาจบไม่ได้
ขอบคุณมากครับ
ทำไมพีพีถึงรู้สึกว่าพี่ก้าวเป็น safe
โอเคป่ะ
อ๋อหนูแลที่หนูไปสัมมา ก็รู้สึกว่าสบายใจคือหนูว่าคำว่า safe zone มันคือเราไม่ต้องป้องกันตัวค่ะหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราไปที่ไหนแล้วเรา
ใช้คำว่า
ไม่ระวังตัว
ระวังตัวไม่ต้องระวังตัว
ทั้งระวังตัวและป้องกันตัวเลย เพราะว่าเอาบางทีเราไปในสถานที่ที่เรารู้สึกว่าเราต้องแบบปกป้องตัวเองหรือว่าแบบไว้ตัวหรือระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ มันก็ไม่ค่อยสบายใจแต่เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่มาร่วมงานกับพี่ก้าวทำงานกับพี่ก้าวมัน มันตัดความคิดหรือว่าความรู้สึกตรงนั้นทิ้งออกไปได้เลย
ขอบคุณมากครับ
ครับ
พี่ก็สบายใจเหมือนกันเวลาอยู่กับน้อง
อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เราเราจะเป็น safe zone ให้เขาตลอดไป
ก็เป็นครับเป็นอยู่ฮะ
เออ
เป็นอยู่เป็นต่อ
เป็นต่อเป็น
คำถามคือจะเป็นตลอดไปไหม
อันนั้นแล้วแต่น้องเลยฮะ
โอเค
ครับ
โอเคเนาะอันนี้จบแล้วอันนี้จบ
จริงละโอเคขอบคุณค่ะ
ที่ลงได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สบายใจนะก้อย
ขอบคุณมากครับพี่ๆขอบคุณมาก
เหนื่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะ
โอเคนะทุกคน
ไม่ต่อ
แล้ว